สวัสดีครับ นี่คือการเจาะลึกเรื่องราวที่เราคัดสรรมาเพื่อคุณผู้ฟังนะครับ วันนี้เรามากับแบรนด์ที่ผมเชื่อว่าแทบทุกคนต้องรู้จัก หรืออย่างน้อยก็เคยเห็นผ่านตากันมาบ้าง ยาดมหงส์ไทยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นไอเทมที่เห็นกันบ่อยมากจริง
จากไอเทมสมุนไพรที่เหมือนจะธรรมดาธรรมดานะครับ ติดกระเป๋าใครหลาย ๆ คน อยู่ดีๆ ก็กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกไปเลย แต่แล้วเออไม่นานมานี้ก็มีข่าวใหญ่ที่เข้ามาสั่นสะเทือนความน่าเชื่อถือของแบรนด์อย่างแรงเลยครับ
ๆ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวของหงส์ไทยกันค่ะ ตั้งแต่จุดกำเนิดที่แบบเออก็น่าสนใจนะคะ ความสำเร็จที่มันพุ่งพรวดมากๆ แล้วก็วิกฤตที่เพิ่มเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลย
ครับ เราจะมาสกัดแก่นสำคัญจากข้อมูลหลาย ๆ ส่วนที่เรามีทั้งเรื่องผู้ก่อตั้ง ตัวเลขต่างๆ แล้วก็ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ เพื่อทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ อะไรทำให้แบรนด์โตเร็วขนาดนั้น แล้วพลังของสิ่งที่เรียกว่า soft power เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วภาวะที่เขาเรียกว่าโตเร็วเกินไปเนี่ย มัน มันเป็นสาเหตุของวิกฤตครั้งนี้จริงหรือเปล่า
น่าสนใจมากครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่จุดเริ่มต้นก่อนเลย ต้องพูดถึงผู้ก่อตั้ง คุณธีรพงษ์ระบือธรรม คือโปรไฟล์เขาน่าสนใจมากนะครับ เรียนจบแค่ป .หก
ค่ะ ชีวิตสู้มาก
ใช่ครับ ผ่านงานมาเยอะมาก ทั้งส่งเอกสาร เป็นช่างภาพ เอ่อ เคยถึงขั้นไปอยู่วัดช่วงหนึ่งเลยนะครับ เพื่อแบบค้นหาตัวเอง
อืม สะท้อนว่าเป็นคนไม่หยุดนิ่งจริง ๆ นะคะ แต่แววความเป็นนักขายเนี่ยมันฉายออกมาตั้งแต่ตอนเป็นทหารเกณฑ์เลยนะคะ
อ๋อ ตอนนั้นเหรอครับ
ค่ะ ตอนได้รับหน้าที่ดูแลร้านค้า พี เอ็กซ์ คือร้านสวัสดิการในค่าย เขาปั้นยอดขายจากเดือนละพันกว่าบาท พุ่งไป สามหมื่น เลยนะคะ
โหสามหมื่น
ค่ะ ทำลายสถิติยุคนั้นเลย แสดงว่ามีพรสวรรค์ด้านนี้จริง ๆ
พอปลดประจำการออกมาก็มาลองทำธุรกิจเองเลย ขายแคบหมู น้ำพริก แต่ก็เออยังไม่สำเร็จเท่าไหร่
ค่ะ ซึ่งจุดนี้ก็น่าสนใจนะคะ เพราะมันเหมือนหล่อหลอมปรัชญาการทำธุรกิจของเขาขึ้นมา คือการลองผิดลองถูก
กล้าลองกล้าทำ
ใช่ค่ะ กล้าทดลอง ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ย เขามองว่าวิธีคิดแบบนี้แหละ เป็นจุดแข็งมากเลยในช่วงเริ่มต้นธุรกิจที่มันต้องการความคล่องตัว ความเร็ว
แต่มันก็มีอีกด้านหนึ่ง
ใช่ค่ะ คือปรัชญาลองผิดลองถูกนี่แหละ แม้จะช่วยให้เริ่มได้เร็ว แต่มันก็เหมือนเป็นดาบสองคม หรืออาจจะเป็นเอ่อต้นตอของปัญหาในวันที่แบรนด์มันโตเร็วมากๆค่ะ อย่างที่เราจะเห็นในช่วงวิกฤต
ครับ ปัญหาเรื่องโครงสร้างเรื่องระบบต่าง
ค่ะ การขาดโครงสร้างที่เป็นระบบทั้งเรื่องเงิน เรื่องการผลิต หรือความเข้าใจเรื่องกฎระเบียบต่างๆ มันเหมือนมันรอวันระเบิดอยู่แล้วค่ะ
ๆ แล้วตัวหงส์ไทยเองนี่ถือกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก็มาจากความสนใจส่วนตัวของคุณธีรพงษ์เรื่องยาดมนี่แหละค่ะ คือเขาไปเรียนสูตรมาแล้วก็ลองทำพิมพ์เสนน้ำก่อนเลยนะ
พิมพ์เสร็จน้ำ
ใช่ค่ะ ด้วยเงินลงทุนแค่ สองร้อย บาทเอง
โหสองร้อย
ค่ะ วางขายคู่กับแคบหมูไปเลย แต่รอบแรกก็ก็ยังไม่ work เท่าไหร่ เพราะไปฝากตามร้านโชห่วย อาจจะผิดกลุ่มเป้าหมายไปนิดนึง แล้วคู่แข่งก็เยอะอยู่แล้วด้วย
อ๋อครับ แต่เหมือนจะมีจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้น
มีค่ะ หลังจากเลิกทำยาดมไปประมาณ สอง ปี เขากลับไปที่ปั๊มน้ำมันที่เคยไปฝากขาย พนักงานจำได้ แล้วทักขึ้นมาว่า พี่หายไปไหน มีลูกค้ามาตามหายาดมของพี่อยู่เรื่อย ๆ เลย
โอ้โห คำพูดนี้เลย
ค่ะคำพูดแค่นี้แหละค่ะ มันเหมือนแบบ เฮ้ย สินค้าเรามันมีดีนะ คนจำได้ คนตามหา
เป็นกำลังใจสำคัญเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยกลับมาสู้อีกครั้ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คราวนี้ตั้งชื่อแบรนด์เลย หงส์ไทย ได้แรงบันดาลใจจากรูปปั้นหงส์ที่ทับสแกค่ะ
โอ้ครับ แล้วการกลับมารอบนี้ปรับกลยุทธ์ยังไงบ้างครับ
ปรับเยอะเลยค่ะ เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเป็นเน้นคนเดินทาง คนใช้รถ วางขายตามปั๊มน้ำมัน แล้วก็สำคัญคือลงพื้นที่เองเลยค่ะ ไปเดินตลาด คุยกับลูกค้าโดยตรงเลย
เก็บ feedback จริง
ค่ะ เอามาปรับปรุง แล้วการตลาดแบบปากต่อปากมันก็เลยเริ่มทำงาน แล้วก็สำเร็จขึ้นมาค่ะ
ๆ มาถึงตัวผลิตภัณฑ์บ้าง ที่คนส่วนใหญ่จำได้แม่นเลยก็คือกระปุกเขียวๆ แต่อันที่จริงเขามีหลายสูตรใช่ไหมครับ
หรือสูตร สอง อันเนี้ยเป็นเหมือน signature ของแบรนด์ไปแล้ว กลิ่นจะเย็นๆ สดชื่นที่เขาว่าดมแล้วตื่นนะคะ
ครับผม อันนี้ผมก็ใช้อยู่
<laughs> แล้วก็มีกระปุกเหลือง อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิม กลิ่นสมุนไพรจะเข้มข้น ชัดเจนเลยค่ะ สไตล์โบราณหน่อย อาจจะหาซื้อยากกว่านิดนึง
อ๋อ มีสูตรดั้งเดิมด้วย
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายกระปุกขาว หรือบางทีก็ใส ๆ อันนี้เป็นพิมเสนน้ำ กลิ่นจะนุ่มนวลกว่า ออกแนวผ่อนคลายไม่ฉุนเท่าสองสูตรแรกค่ะ
อะไรคือความพิเศษหรือเคล็ดลับ ที่ทำให้กลิ่นของหงส์ไทยมันโดดเด่นแตกต่างจากยาดมทั่วไปครับ
หัวใจหลักเลยคือส่วนผสมค่ะ เป็นสมุนไพรไทยแท้ ๆ เลย นอกเหนือจากตัวหลักๆ ที่ให้ความเย็น อย่างเกล็ดสะระแหน่ การบูรพิมเซนแล้วเนี่ย เขายังมีสมุนไพรแห้งอื่น ๆ อีกหลายอย่างเลยที่เป็นสูตรเฉพาะของเขา
มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็จะมีพวกดอกจาน กานพลู แล้วก็เหมือนจะมีดอกไม้มงคลของไทยบางชนิดด้วยค่ะ การผสมผสานที่ไม่เหมือนใครเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้กลิ่นมันหอมเป็นเอกลักษณ์ ติดจมูก แล้วก็แตกต่างจากยาดมอื่น ๆ ในตลาด
ครับผม จากที่ค่อยๆ สร้างชื่อเสียงในประเทศนะครับ อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้หงส์ไทยดังเปรี้ยงปร้างไปทั่วโลกเลยครับ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Lisa Effect เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องที่แบบเหลือเชื่อมากค่ะ เพราะมันไม่ได้เกิดจากการที่บริษัทไปจ้างเลยนะคะ แต่มาจากภาพของลิซ่าวง Blackpink ถือยาดมหงส์ไทยกระปุกเขียวสูตรสองนี่แหละค่ะ ถูกแชร์ออกไป
แค่ภาพเดียว
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือมันดูออกเลยว่าเป็นการใช้งานจริง ๆ ในชีวิตประจำวันของเขา ไม่ใช่การเซตฉาก ไม่ใช่โฆษณาแฝงใด ๆ ทั้งสิ้น
ครับ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงครับ
ไวรัลแบบข้ามคืนของจริงเลยค่ะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยระบุว่าสินค้าขาดตลาดแบบภายในวันเดียวเลยนะคะ
วันเดียว
ค่ะ ความต้องการมันพุ่งสูงมากจนบริษัทผลิตไม่ทันเลย ต้องรีบออกมาโพสต์ขอบคุณลิซ่าผ่านโซเชียล แล้วก็ประกาศว่าจะเร่งผลิตเต็มที่เลยค่ะ
แล้วเหมือนไม่ใช่แค่ลิซ่าคนเดียวด้วยใช่ไหมครับที่มีส่วน
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็มีศิลปินต่างชาติคนอื่น ๆ ตามมาอีก อย่างแรปเปอร์อังกฤษ Central Cee หรือ Jackson Wang จาก ก็อตเซเว่น ก็เห็นว่าแสดงความชื่นชอบยาดมสมุนไพรของไทยเหมือนกัน มันยิ่งตอกย้ำกระแสเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ในมุมมองการตลาดเนี่ย ปรากฏการณ์แบบนี้มันเรียกว่าอะไรครับ มีความสำคัญยังไง
นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของสิ่งที่เรียกว่า earn media ค่ะ หรือก็คือสื่อที่เราได้มาโดยไม่ต้องจ่ายเงินซื้อ
อ๋อ คือได้ฟรี ๆ เลย
ใช่ค่ะ มันเกิดจากความน่าเชื่อถือล้วนๆเลย เพราะคนดังระดับโลกเลือกใช้เองจริง ๆ ซึ่งพลังมันมหาศาลกว่าการที่เราไปทุ่มเงินซื้อโฆษณาแพงๆ เยอะมาก แต่เอ่อในขณะเดียวกันมันก็พลิกบทบาทของบริษัทไปเลยนะคะ
พลิกยังไงครับ
จากเดิมที่อาจจะพอควบคุมการผลิตการตลาดได้ กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องวิ่งตามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแทน โดยเฉพาะเรื่องผลิตยังไงให้ทันกับความต้องการที่มันถาโถมเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ
แล้วเรื่องนี้ก็ถูกนำไปเชื่อมโยงกับประเด็น Soft power ของไทยด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ หงส์ไทยกลายเป็นกรณีศึกษาสำคัญมาก ๆ ของ Soft Power ไทยที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้มาจากการผลักดันของภาครัฐโดยตรง
จุดแข็งคืออะไรครับ
จุดแข็งคือตัวผลิตภัณฑ์เองเลยค่ะ สูตรสมุนไพรที่เป็นเอกลักษณ์มันลอกเลียนแบบได้ยาก ต่างจากสินค้าวัฒนธรรมบางอย่างที่อาจจะเอ่อทำซ้ำได้ง่ายกว่า มีคนเปรียบเทียบกับพวกกางเกงช้างอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งหงส์ไทยอาจจะมีความได้เปรียบในแง่ของความเป็นต้นตำรับที่ยั่งยืนกว่า
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นของฝากยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวต้องซื้อกลับไปแล้ว
ใช่ค่ะ ติดหนึ่งในสิบของฝากยอดนิยมไปเรียบร้อยแล้ว ความสำเร็จส่วนใหญ่ก็มาจากพลังของการบอกต่อจริง ๆ แล้วก็อัตลักษณ์ความเป็นไทยที่มันชัดเจนมาก ทั้งชื่อโลโก้รูปหงส์แล้วก็ตัวสมุนไพรเอง
น่าสนใจนะครับว่า Soft power ที่มันทรงพลังจริง ๆ เนี่ย บางทีมันก็มาจากของธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันนี่แหละ
ใช่เลยค่ะ ของที่จับต้องได้ ราคาไม่แพง แล้วก็เป็นของแท้ที่คนในประเทศเขาใช้กันจริง ๆ อยู่แล้ว มันมักจะมีพลังมากกว่าสิ่งที่พยายามสร้างขึ้นมาเสมอค่ะ
พอเกิดกระแสไวรัลขนาดนี้แล้ว ผลกระทบต่อตัวเลขทางการเงินของบริษัทเป็นยังไงบ้างครับ พลิกเลยไหม
พลิกแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ ถ้าเราดูข้อมูลงบการเงินย้อนหลังนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย บริษัทยังขาดทุนอยู่เลยค่ะ ปีละประมาณ ห้าถึงหก ล้านบาท
อ้าว ขาดทุนเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่พอปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นช่วงที่กระแสลิซ่าเริ่มมาแรงมากๆ บริษัทพลิกกลับมามีกำไรได้เป็นครั้งแรกเลย แม้จะยังไม่เยอะมากประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาท
แล้วตัวเลขรายได้ล่ะครับ เติบโตขนาดไหน
รายได้นี่คือพุ่งแบบจรวดเลยค่ะ จากประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ปี หกห้า ทะยานไปกว่า หกสิบ ล้านเลย โตขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
โห เท่าตัวกว่า
ยังไม่พอค่ะ ปี หกหก พุ่งไปอีกเป็นกว่า สองร้อยสิบห้า ล้านบาท โตอีก สองร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ๆโอ้โห
และล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบหก ล้านบาทค่ะ โตขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โห ตัวเลขน่าทึ่งมากครับ เท่ากับว่าแค่ช่วง สองถึงสาม ปีหลังนี่รายได้โตขึ้นเกือบ สิบห้า เท่าเลยนะ ไม่แปลกใจเลยที่ตั้งเป้าปีหน้าไว้ ห้าร้อย ล้านบาท
ใช่ค่ะ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสังเกตมาก ๆ เลยนะคะ แม้ว่ารายได้จะพุ่งไปถึง สามร้อยหกสิบหก ล้านบาทในปี หกเจ็ด เนี่ย แต่กำไรสุทธิกลับอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านบาทนิด ๆ เท่านั้นเองค่ะ
เอ๊ะ รายได้ สามร้อยหกสิบ กว่าล้าน กำไรแค่ สอง ล้าน
ใช่ค่ะ ซึ่งถือว่าอัตรากำไรมันมันต่ำมาก ๆ เลยนะคะ จุดนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าแล้วก็ได้ค่ะ ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องต้นทุนที่สูงปรี๊ดหรือว่าประสิทธิภาพในการบริหารจัดการภายใน ที่อาจจะโตโตตามรายได้ไม่ทัน
แล้วสัญญาณเตือนนั้นก็ดูเหมือนจะกลายเป็นวิกฤตจริง ๆ จัง ๆ เลย ในช่วงปลายเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นครับ ช่วยลำดับเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
เหตุการณ์มันค่อนข้างเร็วมากค่ะ เริ่มจากวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางอย.หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ออกประกาศเตือนเลยค่ะว่า ตรวจพบการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์เกินค่ามาตรฐาน ในยาดมสมุนไพรตราหงส์ไทยสูตร สอง ก็คือกระปุกเขียวตัวดังนั่นแหละค่ะ แต่ระบุว่าเจอเฉพาะล็อตการผลิตหนึ่งที่ผลิตเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่
แค่เรื่องปนเปื้อนเนี่ยก็ถือว่ากระทบความเชื่อมั่นของผู้บริโภคพอสมควรแล้วนะครับ แต่มันดูเหมือนจะมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ เรื่องมันบานปลายเพราะอีกแค่ สอง วันต่อมาคือวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางอย.ประสานงานกับตำรวจปคบเลยค่ะ
ปคบคือตำรวจคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนำหมายค้นเข้าตรวจค้นสถานที่เกี่ยวข้องพร้อมกัน สี่ แห่งเลย มีหนึ่งแห่งในกรุงเทพแถวบางแค อันนั้นเป็นเหมือนที่เก็บและกระจายสินค้า แต่ที่ช็อกเลยคืออีก สาม แห่งในจังหวัดสมุทรสาคร อันนั้นเป็นโรงงานผลิตค่ะ
แล้วผลการตรวจค้นพบอะไรบ้างครับที่สมุทรสาคร
พบว่าโรงงานผลิตทั้ง สาม แห่งในสมุทรสาครนั้น เป็นโรงงานเถื่อนค่ะ
เถื่อนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือมีการลักลอบผลิตยาดมหงส์ไทย โดยที่ไม่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายเลย พูดง่ายๆก็คือเปิดโรงงานผลิตเพิ่มเองแบบลับๆ ผิดกฎหมาย เพื่อเร่งกำลังการผลิตให้ทันกับออเดอร์ที่มันทะลักเข้ามานั่นเองค่ะ
โห แสดงว่าการเจอเชื้อปนเปื้อนในล็อตผลิตตอนแรก มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง ที่นำไปสู่การขุดคุ้ยจนเจอปัญหาที่ใหญ่กว่า คือการตั้งโรงงานผลิตเถื่อน
ถูกต้องเลยค่ะ การเจอสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานในตลาดทำให้อย.ต้องสืบย้อนกลับไปที่แหล่งผลิต แล้วก็คงพบความผิดปกติว่าทำไมปริมาณสินค้าในตลาดมันเยอะจัง เทียบกับกำลังผลิตของโรงงานที่ได้รับอนุญาตแค่ที่เดียวมันดูไม่สมเหตุสมผล
ครับ เลยขยายผลต่อ
ใช่ค่ะ จนไปเจอเครือข่ายโรงงานเถื่อนอีก สาม แห่งในที่สุด มันเหมือนกับว่าปัญหาเล็กๆ เรื่องคุณภาพสินค้าเนี่ย มันไปเปิดโปงปัญหาที่ใหญ่กว่ามาก ทั้งเรื่องความซื่อสัตย์การปฏิบัติตามกฎหมายขององค์กรเลยค่ะ
สรุปผลปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในครั้งนั้น มีการดำเนินการอะไรไปบ้างครับเท่าที่ทราบ
ก็มีการสั่งเรียกคืนสินค้าล็อตที่ปนเปื้อนก่อนเลยค่ะ ประมาณ สองแสน ชิ้น ส่วนการบุกทลายโรงงานทั้ง สี่ แห่งเนี่ย มีการยึดของกลางได้เยอะมากนะคะ เป็นหลักล้านชิ้นเลย ประมาณ สองจุดสามห้า ล้านชิ้น มูลค่าเขาประเมินไว้กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
หนึ่งร้อย ล้าน
ค่ะ แล้วก็มีการแจ้งข้อหาหลักๆ เลยคือ ผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรโดยไม่รับอนุญาต แล้วก็ผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอม ซึ่งในความหมายนี้คือสินค้าที่ผลิตจากแหล่งที่ไม่ได้มาตรฐานไม่รับอนุญาต ก็ถือเป็นของปลอมตามกฎหมายค่ะ
อะไรคือสาเหตุลึกๆครับที่ทำให้บริษัทที่กำลังเติบโตกำลังไปได้สวยมากๆ ตัดสินใจทำอะไรที่มันเสี่ยงขนาดนี้ครับ เราพอจะวิเคราะห์ความล้มเหลวครั้งนี้ได้ยังไงบ้าง
มองได้สองมุมหลักๆ เลยนะคะ มุมแรกคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงในการแก้ปัญหาเรื่องผลิตไม่ทัน ด้วยการไปตั้งโรงงานเพิ่มแบบลับๆ ผิดกฎหมาย อันนี้คือการละเมิดพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างชัดเจนเลยค่ะ
ครับ ซึ่งมันสะท้อนอะไรบางอย่าง
มันสะท้อนว่าณจุดนั้นนะผู้บริหารอาจจะให้น้ำหนักกับเรื่องยอดขาย หรือการตอบสนองความต้องการของตลาด มากกว่าการปฏิบัติตามกฎหมาย และที่สำคัญคือความปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ
แล้วอีกมุมหนึ่งคือเรื่องการปนเปื้อน
ค่ะ การปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ ทั้งพวกแบคทีเรีย ยีสต์รา หรือแม้แต่เชื้อที่อาจจะก่อโรคในกลุ่มเสี่ยงอย่าง Clostridium species ที่อย.ตรวจเจอเนี่ย มันมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุนะคะ แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่คาดเดาได้เลย เมื่อคุณผลิตสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพ ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ได้มาตรฐาน
ไม่มีการควบคุมคุณภาพ
ใช่ค่ะ ไม่มีการควบคุมคุณภาพตามหลัก จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice ซึ่งเป็นมาตรฐานพื้นฐานสากลเลยนะคะสำหรับโรงงานผลิตยาอาหารหรือสมุนไพร แล้วก็ไม่มีระบบ คิว ซี หรือ Quality Control ที่เข้มงวดพอ
เท่ากับว่ารากของปัญหาจริง ๆ มันคือการพยายามแก้ปัญหาอุปสงค์ล้นตลาด ด้วยวิธีลัดที่ไม่ถูกต้อง และข้ามขั้นตอนสำคัญด้านสาธารณสุขไปทั้งหมดเลย
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนกับว่าวัฒนธรรม ลองผิดลองถูก หรือทำเร็วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ที่เคยเป็นจุดแข็งในยุคเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย ถูกนำมาใช้อย่างผิดที่ผิดทางมากๆ กับสเกลธุรกิจที่มันใหญ่ขึ้นเยอะ และมีความซับซ้อนด้านกฎระเบียบที่สูงมาก การผลิตสินค้าสุขภาพเนี่ยมันลองผิดลองถูกแบบนั้นไม่ได้เลยค่ะ
ครับ และทางบริษัทเองเขามีการตอบสนองต่อวิกฤตที่เกิดขึ้นนี้ยังไงบ้างครับ
อันนี้มีความแตกต่างกันชัดเจนเลยค่ะ ในกรณีแรกคือเรื่องสินค้าปนเปื้อนในล็อตเดียวนั้น บริษัทถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วตามมาตรฐานสากลนะคะ คือออกแถลงการยอมรับผลตรวจ ประกาศเรียกคืนสินค้าล็อตนั้น แล้วก็เสนอคืนเงินหรือเปลี่ยนสินค้าให้ลูกค้า
ดูเหมือนจะจัดการได้ดีในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะสำหรับประเด็นนั้น แต่พอมาถึงประเด็นที่ใหญ่กว่าและร้ายแรงกว่า คือเรื่องการถูกจับได้ว่ามีโรงงานเถื่อนเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นยังไงครับ
ข้อมูลล่าสุดที่เราตรวจสอบมา ยังไม่พบแถลงการอย่างเป็นทางการจากบริษัท เกี่ยวกับประเด็นโรงงานเถื่อนโดยตรงเลยนะคะ มีเพียงการให้สัมภาษณ์สั้น ๆ ของผู้ก่อตั้ง ที่ยอมรับเรื่องการปนเปื้อน แต่ก็พูดในทำนองว่าข่าวยังไม่ครบถ้วน อาจจะกระทบยอดขาย แต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดหรือยอมรับเรื่องการผลิตที่ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนค่ะ
การเลือกที่จะเงียบหรือพูดไม่หมดในประเด็นสำคัญขนาดนี้ มันส่งผลเสียยังไงบ้างครับในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
มันแสดงให้เห็นภาพที่ชัดเจนเลยค่ะ ว่าองค์กรอาจจะเตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤตที่เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ เช่นการเรียกคืนสินค้า product recall แต่อาจจะขาดความพร้อมอย่างสิ้นเชิงในการรับมือกับวิกฤตที่มันกระทบต่อความซื่อสัตย์และความน่าเชื่อถือขององค์กรโดยตรง corporate integrity crisis ซึ่งเรื่องนี้มันร้ายแรงกว่ามาก และอาจจะมีผลทางกฎหมายอาญาตามมาด้วยค่ะ
ครับ การเงียบมันสร้างปัญหา
ค่ะ การเลือกที่จะเงียบในประเด็นโรงงานเถื่อนเนี่ย มันสร้างความคลางแคลงใจให้กับสาธารณชน ปล่อยให้เกิดการตีความไปต่างๆ นานา ซึ่งสุดท้ายแล้วมันอาจจะทำลายชื่อเสียงและแบรนด์ในระยะยาว ได้มากกว่าการออกมายอมรับความจริงและชี้แจงอย่างโปร่งใสตั้งแต่เนิ่นๆเสียอีกค่ะ
ถ้าเรามองในเชิงกลยุทธ์หรือภาพรวมแล้วเนี่ย รากเหง้าจริง ๆ ของปัญหาทั้งหมดนี้มันคืออะไรครับ
กรณีของหงส์ไทยเนี่ยถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของสิ่งที่นักวิชาการเรียกว่าภาวะโตเกินตัว หรือ hypergrowth paradox ค่ะ
โตเกินตัว
ใช่ค่ะ คือความสำเร็จแบบไม่คาดฝัน ไม่ทันตั้งตัวจาก Lisa Effect เนี่ย มันสร้าง demand หรือความต้องการในตลาดที่เติบโตแบบก้าวกระโดดมาก ๆ เป็น exponential growth เลย แต่ว่าขีดความสามารถภายในองค์กรเอง ทั้งด้านการผลิต การควบคุมคุณภาพ การบริหารจัดการและที่สำคัญมาก ๆ คือความรู้ความเข้าใจในกฎหมายและกฎระเบียบต่าง ๆ เนี่ย มันเติบโตตามไม่ทันค่ะ
มันโตไม่ทันกัน
ค่ะ มันอาจจะโตแบบค่อยเป็นค่อยไป เป็น linear growth หรือในบางด้านอาจจะไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยด้วยซ้ำ ไอ้ช่องว่างที่มันห่างกันมากขึ้นเรื่อย ๆ ระหว่าง demand กับ capacity นี่แหละค่ะ ที่สุดท้ายมันนำไปสู่วิกฤตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
หมายความว่าทักษะแบบผู้ประกอบการยุคเริ่มต้น ที่อาจจะเน้นความเร็ว สัญชาตญาณ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มันอาจจะไม่เพียงพอ หรืออาจจะไม่เหมาะสมด้วยซ้ำกับการบริหารองค์กรที่มันใหญ่ขึ้นและซับซ้อนขึ้นมาก
ไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับธุรกิจที่ผลิตสินค้าที่ส่งผลต่อสุขภาพโดยตรง ซึ่งอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวดมากๆ ทักษะแบบนั้นอาจจะจำเป็นมากตอนตั้งไข่ตอนสร้างธุรกิจ แต่เมื่อองค์กรมันเติบโตถึงระดับหนึ่งแล้ว มันต้องการระบบ ต้องการการวางแผน การควบคุม การตรวจสอบ และการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ซึ่งอาจจะต้องอาศัยทีมผู้บริหารมืออาชีพเข้ามาช่วยดู มันเป็นคนละเกมกันเลยค่ะ
แล้วความเสียหายต่อแบรนด์หงส์ไทยครั้งนี้ ถือว่ารุนแรงแค่ไหนครับในมุมมองของคุณ
ส่วนตัวมองว่ารุนแรงมากนะคะ เพราะมันโจมตีเข้าไปที่หัวใจหรือ core value ของแบรนด์โดยตรงเลย หงส์ไทยสร้างตัวตนสร้างแบรนด์ขึ้นมาจากคำว่า ของแท้แล้วก็ความบริสุทธิ์จากสมุนไพรธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นคือภาพจำเลย
แต่พอเกิดวิกฤตทั้งเรื่องการปนเปื้อน ซึ่งมันทำลายความเชื่อเรื่องความบริสุทธิ์ และโดยเฉพาะเรื่องโรงงานเถื่อน ซึ่งมันทำลายความเชื่อเรื่องความเป็นของแท้อย่างรุนแรงเลยเราจะถูกมองว่าเป็นของปลอมด้วยซ้ำมันเพราะผลิตจากแหล่งที่ไม่ได้รับอนุญาต มันก็เลยเหมือนเป็นการทำลายคุณค่าหลักที่แบรนด์สร้างมาทั้งหมดเลยค่ะ
คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ พลังของแบรนด์เดิม ความผูกพันทางอารมณ์ที่ผู้บริโภคเคยมี หรือแม้แต่พลังของ Soft Power ที่เธอพูดถึงกันเนี่ย มันจะแข็งแกร่งพอที่จะทำให้คนมองข้าม หรือให้อภัยการละเมิดความไว้วางใจครั้งใหญ่ขนาดนี้ได้ไหมครับ
นั่นคือคำถามที่ใหญ่ที่สุดและน่าจะยังไม่มีใครตอบได้ในตอนนี้เลยค่ะ อนาคตของแบรนด์หงส์ไทยหลังจากนี้มันขึ้นอยู่กับว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่จะตัดสินใจยังไง จะสามารถให้อภัยความผิดพลาดครั้งนี้ได้หรือไม่ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ แต่มันเป็นความผิดพลาดในเชิงจรรยาบรรณและความเป็นมืออาชีพในการดำเนินธุรกิจเลยทีเดียว
พอจะมีแนวทางที่เป็นไปได้ไหมครับสำหรับการกอบกู้สถานการณ์หรือฟื้นฟูความเชื่อมั่น ไม่ใช่คำแนะนำโดยตรงนะครับ แค่ในเชิงวิเคราะห์
ถ้ามองในเชิงกลยุทธ์นะคะ อาจจะต้องแบ่งเป็นระยะระยะค่ะ ระยะสั้นเลยคือต้องจำกัดความเสียหายให้ได้ก่อน damage control สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องโปร่งใสอย่างที่สุด อาจจะต้องออกมาชี้แจงเรื่องโรงงานเถื่อนอย่างตรงไปตรงมาที่สุดเท่าที่จะทำได้ แสดงความรับผิดชอบอย่างจริงใจ และให้ความร่วมมือกับทางการอย่างเต็มที่ บางทีอาจจะต้องถึงขั้นตั้งหน่วยงานอิสระจากภายนอกเข้ามาตรวจสอบกระบวนการทั้งหมด เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือกลับคืนมา
ครับ นั่นคือระยะสั้นแล้วระยะกลางกับยาวล่ะครับ
ระยะกลางคือการยกเครื่ององค์กรครั้งใหญ่เลยค่ะ ต้องลงทุนอย่างจริงจังเพื่อสร้างระบบการผลิตที่เป็นมืออาชีพ ได้มาตรฐานสากลจริง ๆ เช่น การขอการรับรอง จี เอ็ม พี ให้ครบทุกโรงงานที่ใช้งานอยู่ การอาจจะต้องจ้างผู้บริหารมืออาชีพที่มีประสบการณ์ด้าน Operation และ Compliance เข้ามาเสริมทัพ วางระบบ คิว ซี และการตรวจสอบย้อนกลับ Traceability ที่เข้มงวดมาก ๆ ค่ะ
ส่วนระยะยาวคือการสร้างความไว้วางใจใหม่
ใช่ค่ะ ระยะยาวคือการ rebuild trust หรือสร้างความไว้วางใจขึ้นมาใหม่ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาและความอดทนสูงมาก อาจจะต้องมีแคมเปญสื่อสารที่ไม่ได้พยายามกลบเกลื่อนความผิดพลาดในอดีต แต่ยอมรับมันและใช้มันเป็นบทเรียนในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นใหม่ต่อคุณภาพ ความปลอดภัยและความโปร่งใส แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ ต้องไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูนะคะ ต้องมีการกระทำที่เป็นรูปธรรม พิสูจน์ได้ออกมารองรับอย่างต่อเนื่องค่ะ
ถ้าให้สรุปบทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องราวทั้งหมดของยาดมหงส์ไทยในครั้งนี้มีอะไรบ้างครับ
อืม มีหลายบทเรียนที่น่าสนใจเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือพลังของอินฟลูเอนเซอร์หรือกระแสไวรัลต่างๆ เนี่ย มันเป็นดาบสองคมจริง ๆ มันสร้างความสำเร็จให้แบรนด์ได้ในชั่วพริบตา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สร้างปัญหาใหญ่มากๆได้เหมือนกัน ถ้าองค์กรไม่มีความพร้อมที่จะรับมือกับการเติบโตแบบก้าวกระโดดนั้น
ครับ บทเรียนที่ สอง คือ
ความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ ของการที่ระบบการกำกับดูแลภายใน internal control การควบคุมคุณภาพ quality control และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบต่างๆ compliance มันต้องโตให้ทัน หรืออาจจะต้องโตนำหน้าการขยายตัวของธุรกิจเสมอ ไม่งั้นมันจะเกิดช่องว่างแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
และบทเรียนสุดท้าย
บทเรียนสุดท้ายคือความท้าทายอย่างมากในการเปลี่ยนผ่าน transition จากธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณหรือ gut feeling ของผู้ก่อตั้ง ซึ่งอาจจะเก่งมากๆในยุคเริ่มต้น ไปสู่องค์กรที่บริหารจัดการอย่างมืออาชีพ มีระบบ มีแบบแผน และมีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริง ซึ่งการเปลี่ยนผ่านนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ
เป็นเส้นทางที่น่าทึ่งและเต็มไปด้วยบทเรียนราคาแพงจริง ๆ นะครับสำหรับยาดมหงส์ไทย จากความสำเร็จระดับปรากฏการณ์ที่ได้รับอานิสงส์จากพลังของคนดังและ Soft power สู่จุดเปลี่ยนที่เป็นวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งก็มีสาเหตุสำคัญมาจากความไม่พร้อมในการรับมือกับการเติบโตที่รวดเร็วเกินไปของตัวเอง
ใช่เลยค่ะ และคำถามสุดท้ายที่อาจจะอยากทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อก็คือสำหรับแบรนด์ที่สร้างตัวตนและชื่อเสียงขึ้นมาจากความเป็นของแท้ และรากเหง้าความเป็นไทยอย่างแข็งแกร่งแบบหงส์ไทยเนี่ย พวกเขาจะสามารถฟื้นคืนความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคได้จริงหรือไม่ หลังจากเกิดวิกฤตที่มันเปิดโปงการขาดความซื่อสัตย์และความเป็นมืออาชีพในระดับโครงสร้างที่ค่อนข้างรุนแรงขนาดนี้ อนาคตของหงส์ไทยหลังจากนี้คงแขวนอยู่บนคำตอบของคำถามนี้นี่เองค่ะ